ตั้งแต่บริหารมานะผมยึดยึดหลักหนึ่งก็คือผมหนึ่งขยันและอดทน เราควรจะเป็นคนที่ท้องกลมๆแต่ภายในสี่เหลี่ยม เราทำธุรกิจเราทำงานหรืออะไรก็ตามเราควรจะสามารถกลมๆไปกับได้ทุกสภาวะเปลี่ยนแปลงตนเองไม่ยึดติดแต่สิ่งสำคัญก็คือภายในของเราเนี่ยเราต้องยึดมั่นด้วยคุณธรรม ถ้าผิดจากคุณธรรมนั้นเราจะไม่ทำ ศูนย์เนี่ยครับมันเริ่มต้นมันมาจากที่ว่าผืนดินทั้งหมดที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้ครับมันเป็นมรดกที่ส่งมาจากคุณทวดผม ซึ่งคุณทวดเนี่ยครับได้ทำเกษตรมา ถ้าถึงผมเนี่ยผมน่าจะรุ่นที่ห้าแล้วซึ่งร้อยกว่าปีเนี่ยทำเกษตรมาตลอด แล้วตรงนี้มันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากกลับมาอยู่บ้าน ผมยังอยากจะพัฒนาที่ดินของคุณทวดนะครับให้มันสืบไปให้มันสามารถส่งต่อจากผมเนี่ยไปสู่รุ่นลูกหรือว่าหลานผมได้ แล้วก็ข้อสำคัญคือผมมีความรู้สึกผูกพันกับที่นี่ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าผมอยากจะให้ที่นี่มันพัฒนาต่อไปได้ แล้วก็เลี้ยงดูชุมชนนี้โดยเราเป็นผู้นำครับ กิจกรรมหลักของในศูนย์นะครับมันเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับกิจกรรมหลักเป็นเรื่องของเกษตรเป็นหลักนะครับ ซึ่งเราจะทำเรื่องของ หนึ่ง นาข้าว สอง ตัวแปลงเกษตรผสมผสานนะครับ เช่นมะม่วงมะยงชิด แล้วก็จะมีใน part ของที่เป็นเลี้ยงสัตว์ด้วยครับ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นด้านของบริการ แล้วก็เปิดให้บุคคลภายนอกนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับได้เข้ามาเรียนแล้วก็ศึกษาเรื่องของเกษตรภายในศูนย์เรียนรู้ของเราครับ ถ้าในด้านของเกษตรเนี่ยครับเราจะได้มาจากสองส่วนหลักครับหนึ่งก็คือในเรื่องของนาข้าวก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้เราทำนาอยู่สองรอบเนาะทำนาปีแล้วก็นาปรังนะครับ แล้วก็ในส่วนของนาเนี่ยครับเราก็ได้แบ่ง part ด้วยนะครับ ว่าเราเนี่ยทำข้าวอยู่สาม สามรุ่นในแต่ละช่วงนะครับ เราทำหนึ่งข้าวพันธุ์ส่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับสองเราทำข้าวส่งโรงสี แล้วก็ใน part ที่สามเราทำข้าวเนี่ยครับเป็นข้าวเปลือกที่ใช้ภายในศูนย์ของเราเอง ทั้งในส่วนของร้านอาหารหรือกิจกรรมในการสอนนักท่องเที่ยวที่มาเรียนสีข้าวซ้อมมือครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นผลไม้ตามตามฤดูกาลเนาะโดยหลักก็จะเป็นพวกมะม่วงกับมะยงชิดครับที่มีขายในช่วงของฤดูแล้งครับข้าวที่เราทำขายในนักท่องเที่ยวเนี่ยเราก็จะขายที่หน้าร้านอย่างเดียวนะครับขายในนามของร้านภูกะเหรี่ยง ซึ่งข้าวตรงนี้มันจุดเด่นมันคืออะไรมันคือจุดเด่นของมันเนี่ยครับมันเป็นข้าวกล้องที่เราสีสดใหม่ในทุกๆวันในการขายครับแล้วก็เป็นข้าวที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมีโอกาสที่จะมีส่วนร่วมในการสีเองด้วย ทั้งสีในแบบใช้เครื่องแบบโบราณที่เป็นไม้ไผ่หรือว่าจะมาสีโดยใช้เครื่องจักรในรุ่นใหม่ก็ใช้ได้ครับแล้วก็ได้ข้าวที่ตัวเองสีกลับบ้านไปครับก่อนที่เข้าเรียน NEC นะครับมันจะมีปัญหาหลักเลยคือว่าอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะว่าผมเนี่ยมาสานฝันต่อจากคุณทวดเพื่อให้ที่นาผืนนี้ครับเรายังสามารถสืบต่อไปได้เนี่ยปัญหาหลักเลยคือทำมาสามปีครับนามันไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งมาลงมือทำเองเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครับผมจึงคิดโมเดลขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะลองลองเอาโมเดลเนี่ยครับลองไปเรียนที่ NEC ดูว่าโมเดลเนี่ยมันสามารถทำได้จริงไหมแล้วมันจะสามารถประสบความสำเร็จไหมครับแล้วพอผมไปเรียนนะครับมันทำให้ค้นพบว่าการที่ ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เป็นเทคโนโลยีแล้วก็ความ smart เนี่ยตอนตอนแรกที่ผมคิดเนี่ยผมคิดแต่ในเรื่องของเครื่องจักรเป็นหลัก แต่ว่า NEC อะครับได้ให้ผมมากกว่านั้น NEC เนี่ยสอนผมถึงระบบการจัดการทั้งหมดในองค์รวมว่าเครื่องจักรมันเป็นแค่เครื่องมือเท่านั้นที่เราใช้ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่หนึ่งคือ mindset ของเราว่าเราจะดีไซน์ตัวโมเดลตัวเนี้ยให้มันทำยังไงต่อยอดได้ยังไงแล้ว ตัวหลักเลยที่อาจารย์ขายให้ผมหรือว่าสอนให้ผมเนี่ยเขาสอนให้ผมเรื่องหลักคือทำการตลาดนำการเกษตร ไม่ใช่ทำเกษตรนำตลาด อันนี้คือเรื่องหลักที่ผมเรียนได้เป็นประโยชน์มากๆกับ NEC นะครับ เพราะฉะนั้นคือคิดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปขายใครก่อนก่อนที่จะมาเริ่มทำจะมีประโยคเด็ดประโยคนึงที่ผมชอบมาก อาจารย์วิวัฒน์เป็นคนสอนผม อาจารย์ก็บอกว่าเราทำใช้เครื่องจักรอย่างเดียว แล้วเราไม่มีข้อมูลไม่มีเลยนะไม่ไม่อัจฉริยะอย่างนี้เรียกว่าโง่ แต่คนที่ถ้าเกิดว่าเป็นเกษตรที่อัจฉริยะแล้วก็ฉลาดเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรไปบ้างแล้วมีผลข้อมูลนั้น แล้วเราสามารถนำผลนั้นมาวิเคราะห์ได้แบบแม่นยำอันนั้นถึงจะเรียกว่าเป็นเกษตรแบบอัจฉริยะก็แม่นยำครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าคำว่าแม่นยำเนี่ยผมได้มาจากการไปเรียน NEC เลย ทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่เสมอว่าทำอะไรต้องดีไซน์ออกมาที่มันมีข้อมูลแล้วก็แม่นยำครับ เป้าหมายที่เร็วที่สุดแล้วก็จะทำเลยก็คือต่อยอดคือเรื่องนาก่อนเลยครับ ตัวผลผลิตจากข้าวเนี่ยครับคือว่าคุณภาพข้าวเนี่ยให้มันได้เป็นข้าวอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นข้าวที่มันสามารถทวนสอบกลับมาได้ว่าเราได้ใช้อะไรไปบ้างเพื่อให้ผู้บริโภคพอใจ แล้วก็โมเดลเนี่ยผมก็ได้เริ่มใช้กับตัวผลไม้ไปแล้วด้วยนะครับเช่นมะม่วงที่มีอยู่ตอนนี้ครับเริ่มมีการใช้การจดบันทึกแบบ คิว อาร์ code เพื่อที่ว่าผลไม้แต่ละลูกเนี่ยที่ออกมาจากต้นไหนเนี่ยเมื่อถึงมือลูกค้าแล้วลูกค้าจะรู้ได้ทันทีเลย ว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ที่มันหวานลูกเนี่ยที่เรากินไปเนี่ยมันมาจากต้นไหนในสวนภูกะเหรี่ยง แล้วมันจะช่วยหนึ่งมันมีประโยชน์เรื่องของการจัดการในสวนละแล้วมันยังเป็นแอบแฝงในเรื่องของการตลาดอีกนิดนึงคนที่มองมากินมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ซื้อไปแล้วใช่ไหมครับแล้วพอเขามาเที่ยวปุ๊บเขาก็อยากจะไปดูมะม่วงต้นนั้นที่เขาเคยกินไป มันก็เหมือนกับเป็นการต่อยอดเรื่องของการท่องเที่ยวไปในตัวด้วยครับจากเรื่องเกษตร แล้วก็ศูนย์เนี่ยเราสร้างขึ้นมาเนี่ยครับเพื่อให้ประสบความสำเร็จแล้วนำข้อมูลที่เราได้จากศูนย์เนี่ยครับมันเป็นโมเดลแล้วทุกคนเนี่ยเราเป็นโมเดลที่เราจะเปิดให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ แล้วก็นำข้อมูลพวกเนี้ยไปใช้ในเรื่องของการเกษตรของทุกคนได้โดยที่เราจะไม่เราจะไม่ห่วง ให้เขานำข้อมูลเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูก อันนั้นคือคือเป้าหมายหลัก เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวนครนายกนะครับ แล้วก็อยากหาที่ที่สบายๆนะครับ เดินเล่นในสวนแล้วก็เออพาลูกๆ หรือว่าครอบครัวนะครับ มาเล่นกับสัตว์มาเป็นกิจกรรมในสวนเกษตรนะครับ หรือว่ามีท่านใดอยากจะลองมาลองใช้ชีวิตดูว่าถ้าเกิดคุณสนใจเกษตร แล้วคุณอยากมีชีวิตในแบบด้านเกษตรเนี่ยคุณลองมาที่ศูนย์เราได้ ก็แวะมานะครับ แวะผ่านมานครนายกก็แวะมาที่ภูกะเหรี่ยงนครนายกนะครับ